สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ดูแม่ทำอะไร แม่เฮ็ดหยังอะนะ ปลูกดอกไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูก ปลูกเมดมือเมดเวนยังบ่เมดอีกบ่ ยังไม่หมดอีกนะคะ อันนี้นะแอดมินแต่งตัวไปอากาศว่ะ เล่าล่า เล่าล่าคือเก้าหันไรวะ อ่า นึกว่าซี่อ่ะ อ๋อซี่แล้วเอาเพิ่นเอาแกบเหรอ เอ้ยกับบ่ฮู้
เงินค่ายาโหย
ครับ แม่เอาเตอร์อยู่อ่ะ แม่อุ้ยเอาเตอร์อยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตลาดกันนะคะ
เอากาแฟมาให้หน่อย
ฮะ
กาแฟกับน้ำแดง
หมดแล้วเหรอกาแฟ
หมดแล้วก็จะหมดแล้ว
กินดีแท้
กินทุกวันเนาะ
ไอกาแฟ กาแฟดำ
เออกับน้ำแดงด้วย
กาแฟดำกับน้ำแดง
น้ำที่บอยนะ
เออโอเค
มุมคนคัดมันบ่เห็นหน้ารถ
ตอนนี้ก็ ใช่ ตอนนี้นะคะก็ถึงตลาด โลตัสสาขาตลาดอากาศ แดดโอ้พี่น้องสามสิบหกองศา
อ่า
รุ่นแบบ เดือดร้อนอ่ะ
ทีมงานไปก็เริ่มบ่ได้แล้วแบบนี้
<sighs> นี่ทีมงานสายกิน ตอนนี้เรานั่งบนรถก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราคิดอยู่ว่าเราเข้ารถแต่เราจะซื้ออะไร โลตัสมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะทุกคนเนาะ ก็คือมันเป็นแบบ เป็นโลตัสเล็กอะมันไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เอาไม่มีโลตัสที่ไหนยี่สิบสี่หรอกเนาะเออไม่ใช่เซเว่น อันนี้คือเปิดเจ็ดโมงนะคะ ปิดสองทุ่ม ถ้าอยู่กรุงเทพนี่จะเปิด แปดโมง ปิดสี่ทุ่ม ถ้าบ้านเราเปิดเจ็ดโมง ปิดสองทุ่มนะจ๊ะ
เปิดที่นี่กับแฟนมึงเหลือ
ก็เจ็ดโมงก็คือเข้าได้แล้วนะ
แต่ว่าข้องเนี่ย ยังจัดหมดแล้ว
อ่า ประมาณนั้น พร้อมแล้วดีค่ะเจ็ดโมงอ่ะ โอ้แดดแบบบะลำปะเหลือโพดโพหมกโมหมักแตงฟักแตงแตงไทยเด้อพี่น้องเด้อ โพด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  เดี๋ยวอีกไปเจอกันอีกทีนะคะ ตอนคือไปเอาข้าวที่เอาข้าวไปสีเนาะเจอกันอีกทีตอนนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว ฝนตกพอดีเลย ตกอีกแล้ว ตกแล้วก็นอนนะคะทีนี้ ฝนตกฟ้ายัง โอ้มันตกมันเอาแบบนี้นะมันเอาอะไร
ว่าขี้ไก่เหยียบขี้ไก่
เอาไหลฝนตกพี่น้อง แล้วเหรอเป็นไทยนะไปเมียแล้วฝนตก เอาไหลฝนตก งวดนี้ค่ะ งวดนี้ <laughs> บอกไปพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ ก็เข้าไปสีมาเนาะ หกกระสอบนะคะ แต่แม่เอาเข้าไปแล้ว สอบหนึ่ง ข้าวเจ้า โอ้มักลื่นใหม่ หัวปี เอ้า คือตกซ้ำนี่ซ้ำ ตกบ่แห้งเด้อพี่น้อง ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยฟ้ายังมีไอ้ยัง
พอดีเลยปลูกต้นไม้
ยังมีแดดอยู่
ปลูกต้นไม้ใช่พอดีพอได้หดน้ำกำลังกำลังว่าโอ้ยสวยสิมักย่างหดน้ำอยู่ว่าซั่น ย่างอยู่ประมาณสิบหลุม กระดาษแว่นให้ มาเก็บเด้อเมียเด้อให้อามเก็บเอา
อืม
ตั้งใหม่แล้วมาเบิ่งแล้ว
เนาะ ว้าว เริ่มแรงแล้วนะคะ ใครเย็นแน่ ว้าวแรงแล้วทีนี้
ลงมาแห้งๆธรรมดาเอ้ยหน้าค่ะแห้งไม้กันหดต้นไม้เยอะค่ะ
ห่วย
ยาวลงมาแห้งๆธรรมดา
<laughs>
เมื่อกี้นี่มากป้าปลูกต้นไม้โอ้ยมีแห้งยาวๆด้วยแต่มันบริหดฝนตกลงไป
ตัวน่ะ น้องเอ้ย
มาแห้งๆมาแห้งๆ
ว้าวเป็นตะเย็นยอยอ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็สีเย็นค่ะ ว้าวว้าวว้าวฝนตก แดดก็ยังออกอยู่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นเสื้อคลามอยู่นะคะจะมาย้อมคลามเนาะหนึ่งตัวสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะสองตัวจากห้าร้อยแปดสิบเหลือเพียงสี่ร้อยห้าสิบนะคะสามตัวจากแปดร้อยเจ็ดสิบเหลือเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบ สิบ สี่ตัวจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันหกสิบ นะคะ ห้าตัวก็จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็กระเป๋าสั้นใบอ่ากระเป๋าสั้นใบอ่าใบสั้นเนาะเป็นกระเป๋าคามนะคะ จากใบละ สองร้อยห้าสิบ เหลือเพียงใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เนาะก่อนเที่ยงคืนนะคะ ยังไงก็ทักมาที่ ไลน์ แอดนกได้เลย S S L M สองเก้าแปดศูนย์ W นะคะ S S L M สองเก้าแปดศูนย์ W ค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ